这个视频。
วันนี้โค้ชจะมาสอนตัดต่อ กระโดดทะลุเฟรมทำยังไงไปดูกันเลยครับ ไปที่ CapCut นะครับ ไปที่ CapCut <coughs> แล้วก็โปรเจกต์ใหม่ แล้วก็ไปเลือกเพิ่มนะครับ ไปนะครับลงมานี่ ส่วนกระโดดนะครับส่วนกระโดดปึ๊บ อ่าเราจะเอาแค่นี้ <coughs> แล้วก็ ตัด ส่วนนี้นะครับเนี่ยเอาตัดทิ้งไป ส่วนนี้นะครับส่วนนี้เราจะเอาเป็น ใช้ใช้ภาพพื้นหลังเนาะ เราก็จะไปที่ นี่ตึงไว้ก่อนตึงตึงตรงนี้มันก็จะตึงไว้ให้เราแค่นี้นะครับส่วนส่วนนี้ก็ทิ้งไปได้เลย เราก็จะใช้แค่นี้ก่อน ส่วนตัวนี้เราก็จะใช้กระโดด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 อ่าประมาณนี้นะประมาณนี้ อ่าโอเคประมาณนี้ก็ได้ ตัด แยกนะครับ ตัดแยกมาเราก็จะไปที่ นี่ภาพซ้อนนะครับภาพซ้อนตัวนี้เลยนะภาพซ้อนแตะลงไปปึ้งก็จะดึงมาข้างล่างเลยนะครับ พอดึงลงมาข้างล่างเสร็จเราก็จะไปที่ นี่ครับลบพื้นหลัง นะครับลบพื้นหลังนะ ลบพื้นหลังก็ยืดออกไปนิดนึงนะครับยืดออกไปนิดนึง อ่า แล้วก็ลบพื้นหลังอ่ะลบไปอย่าง <laughs> อ่ะเรียบร้อยลบพื้นหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาดูนะครับ อ่าพอเราลบพื้นหลังเสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปที่ รูปแบบนะครับรูปแบบ เป็นรูปแบบเป็นแตะเข้าไปก่อนแล้วก็เลือกเป็นเก้าต่อสิบหกนะครับ เก้าต่อสิบหกอ่ามันก็จะเล็กลงแบบนี้เลย เก้าต่อสิบหกเสร็จนะครับเราก็จะ อ่า ลองดูซิเก้าต่อห้าเออเอออ่าอันนี้เรามีภาพพื้นหลังแตะเข้าไปก่อนนะครับภาพพื้นหลังมาแบบนี้เลยนะ ปื๊ด กระโดดอ่าเราจะมาเลือกตรงช่วงกระโดดชึบ อ่าตรงนี้นะครับพอเราได้ช่วงกระโดดตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราเลื่อนไปอีกนิดนึงให้มันเต็มจอก็ได้ อ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนช่วงไหนช่วงกระโดดอ่าเรามาดูช่วงกระโดดกัน ชึบโอเค พอเราได้ช่วงกระโดดแล้วก็จะไปที่เครื่องหมายบวกข้างบนเลยนะครับเครื่องหมายบวกข้างบนเลยแต่ตึ้ง mark ไว้ก่อนนะครับ เราก็จะ mark ไว้ก่อนเนาะ เราก็จะไปที่ความเร็วกำหนดความเร็วนะครับปึ้ง ไปปกติ แล้วก็เลื่อนให้ช้าลงหน่อยตืด ประมาณนี้นะครับลองประมาณนี้เนาะ ติ๊กถูกอ่าติ๊กถูกด้วยนะ อ่าพอติ๊กถูกเสร็จเราก็จะลองเลื่อนดูนะครับ ตืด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  อ่าในเรื่อง ตอนนี้มันยาวกว่าแล้วพอเราเลื่อนช้าลงมันจะยาวกว่าวิดีโอมันจะยาวกว่าเราก็จะเลื่อนพื้นหลังให้ยาวตามด้วยนะครับแต่ไปพื้นหลังก่อน พึ่งอ่าให้ยาวตามเลยนะครับให้เท่ากันเท่ากันก่อน โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เอาเท่านี้ก่อน ก่อนประมาณไหนประมาณไหน ช่วงกระโดดจืดตรงไหนเรา mark ไว้เอ่ยไปดูช่วงเรา mark ไว้ก่อน ชืด ชืด อ่าเรา mark ช่วงนี้เนาะ mark mark กระโดดปึ๊บขึ้นแบบนี้เนาะ เราก็จะดึงออกมาเลยนะดึง ยืดแล้วก็กระโดดออกมาอย่างนี้เลยนะครับทะลุอ่าทะลุเฟรมออกมาแบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บ แบบนี้เลยนะครับทะลุเฟรมออกมาแบบนี้เลย แล้วก็ขยับนะครับ